ขอเจริญในธรรมแก่ ท่านสาธุชนกันทุกๆท่าน ญาติญาติธรรมกันทุกคนที่ตั้งใจ ประพฤติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในการรักษาศีล ในวันนี้ ในการเจริญภาวนาในการ ตั้งใจในการเจริญกรรมฐาน ในการถือเนกขัมมบารมี สัจจะบารมีขันติบารมีวิริยะบารมี ปัญญาบารมี ด้วยอานุภาพของคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า บิดามารดาคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงเป็นพลวะปัจจัย ดลบันดาลให้ญาติ ญาติธรรมกันทุกคนจงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขพบเจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล พรอันประเสริฐใดที่ดีแล้วจงมีแก่ทุกท่าน มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม มั่งมีไปด้วยโภคทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดสาย มีวรรณะที่ผ่องใสมีอายุมั่นขวัญยืน ประสบความสำเร็จทุกประการไปด้วยมรรคผลนิพพานเทอญสาธุสาธุ วันนี้ อาตมาภาพก็จะได้มาพูดถึงเรื่อง คนที่ตายด้วยประสบอุบัติเหตุนั้น ตายไปแล้ววิญญาณไปไหน ก็มาฟัง บรรยายธรรม จากอาตมาเลยนะญาติโยม คนเราที่ ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ย จะถูกเบื้องบนกำหนดอายุขัยมาแล้ว ว่าให้ตายเท่านั้นเท่านี้ เขากำหนดมาว่าให้ตายแปดสิบสองก็ต้องตายแปดสิบสอง เราไม่อาจที่จะไปหลีกเลี่ยง หรือไปเปลี่ยนแปลงอายุได้ เบื้องบนกำหนดอายุขัยจากอะไร ก็ กำหนดอายุขัย มาจากผลของ กฎแห่งกรรมนั่นเอง มาจากผลของวิบากกรรม มาจากกรรมดีและกรรมชั่ว ที่บุคคลนั้นกระทำนั่นเอง คนเกิดมามีอายุยืน ไม่เจ็บไม่ป่วยอย่างเนี้ย ตายอายุเก้าสิบกว่า ร้อยกว่าปีอย่างนี้นะ คนคนนั้นไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยในอดีตชาติ เป็นคนที่มีเมตตาต่อสัตว์ เห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยาก เห็นหมาแมวจรจัดที่กำลังอดข้าวอด น้ำ ก็เอาข้าวปลาอาหารเอาน้ำไปให้เขากิน แล้วก็ ช่วยเหลือปลาที่กำลังจะถูกฆ่าปลาหน้าเขียง นำปลาไปปล่อยที่สระน้ำแม่น้ำ อานิสงส์ก็ทำให้อายุยืน แล้วก็ถวายยารักษาโรคให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ก็ทำให้อายุยืน แล้วก็ ดูแล มารดาบิดาตลอดด้วยความรักด้วยความเคารพ มารดาบิดานี่ก็เป็นพระอรหันต์ในบ้าน ได้บุญได้อานิสงส์มากกว่าไปทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์อีก มารดาบิดาของเรานี่ถือว่าสูงกว่าพระภิกษุสงฆ์นะ คนถามอาตมามาเยอะว่า พระพุทธเจ้ากับพ่อแม่เราใครสูงกว่ากัน คำตอบก็คือพ่อแม่เรานั่นเอง เพราะท่านเป็นพระอรหันต์ แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังไหว้บิดาของท่านนั่นเอง บุคคลนั้นก็ไม่เคยทำผิดศีล แล้วก็ ทำให้คนนั้นเกิดมามั่งมีโภคทรัพย์ ถามว่าเกิดมามีโภคทรัพย์ได้ยังไง ก็ศีลข้อหนึ่ง เราก็ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ ทำให้เราเกิดมามีอายุยืน ศีลข้อที่สองไม่ได้ไปลักทรัพย์ ทำให้เรารักษาโภคทรัพย์มาได้ ทำให้เรามั่งมีโภคทรัพย์ ศีลข้อที่สามเราก็ไม่ได้ไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ทำให้เราเกิดมามีความรักที่ดี ศีลข้อที่สี่เราก็ไม่ได้ไปพูดโกหกหรือพูดเพ้อเจ้อพูดหยาบคายหรือพูดให้ผู้อื่นไม่สบายใจ ก็จะทำให้เราเกิดมาเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ศีลข้อที่ห้าเราไม่ได้ดื่มสุราเมรัยอันเป็นส่วนให้ประมาท หรือของมึนเมาทั้งปวง ทำให้เราเกิดมามีสติปัญญาที่ดีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจึงได้บอกว่าเขากำหนดมาจากผลของกรรมที่พอเราเกิดมามีอายุ ไม่เหมือนกัน คนที่รักษาศีลห้าได้ ก็ทำให้คนนั้นเกิดมามีอายุยืน เก้าสิบกว่าปี ร้อยกว่าปีบ้างมาจากอานิสงส์ที่รักษาศีล คนที่เกิดมามีอายุสั้นเพราะชาติปางก่อนไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไปฆ่าปลาไปฆ่าหอยอย่างนี้ บางคนประมาทต่อผลของกรรม ฆ่าปลาหลายๆตัวเข้า มันก็พอกพูนผลของบาปหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คนเราเกิดมานั้นมีอายุสั้น เกิดมาแล้วเป็นโรคภัยไข้เจ็บรักษาไม่หาย เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ย หรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่เป็นแล้วทรมานอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอาตมาก็จะพูดเลยว่า คนที่ ตายด้วยประสบอุบัติเหตุนั้นตายไปแล้วไปไหน อาตมาก็จะพูดตามที่อาตมารู้แจ้งเห็นจริง ไม่ใช่จากตำรานะจาก ประสบการณ์จริง เบื้องบนกำหนดมาว่าให้คนนั้นตายอายุ แปดสิบสอง ปี เบื้องบนคือใครก็คือพระอิศวรพระศิวะนั่นแหละ แต่คนนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตายอายุ สี่สิบเก้า ปี ถึงแม้ว่าคนตายจะทำบุญทำทานมามากนะโยม แต่ว่าขณะนั้นเนี่ยมันตายผิดธรรมชาติไง ตายผิดธรรมชาติก็หมายถึงว่าตายก่อนอายุขัย วิญญาณก็จะไม่รู้ว่าตัวเองตาย วิญญาณก็จะหลงตายเกิดขึ้น แล้วก็ก็จะทำให้ไม่มีที่พึ่ง อาศัย วิญญาณก็จะเกิดความเศร้าหมอง เมื่อตายผิดธรรมชาติตายก่อนอายุขัย พระพุทธเจ้าบอกว่าตายที่ถูกต้องคือตายด้วยเจ็บป่วย ตายด้วยอายุขัยเท่านั้น อันนี้เขาเรียกว่าตายผิดธรรมชาติ วิญญาณนั้นเมื่อตายไปแล้วก็จะต้องกลายเป็นสัมภเวสีทันที บางคนเข้าใจผิดบอกว่าลูกหลานตนทำบุญทำทานมาก ประสบอุบัติเหตุตาย ตายไปก็จะต้องได้ไปสุคติไปสวรรค์สิ เป็นการเข้าใจผิด อันที่จะได้ตายไปสวรรค์เพราะฝึกจิตมาดี ฝึกจิตให้เป็นกุศลกรรมคือความดี ตายอย่างถูกต้อง ตายอย่างธรรมชาติ แต่ถ้าประสบอุบัติเหตุตาย ไม่ว่าคุณจะทำบุญทำทานมากเพียงใดผลบุญก็ช่วยคุณไม่ได้ คุณก็ต้องกลายไปเป็นสัมภเวสีทันทีนั่นเอง พญามัจจุราชเนี่ยเขาจะมาเอาวิญญาณไปเนี่ย เขาก็เอาวิญญาณไปไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ท่านจะมาเอาดวงวิญญาณไปก็คือผู้นั้นเนี่ย ตายอย่างถูกต้อง ตายอย่างธรรมชาติ วิญญาณนั้นก็จะต้องทนทุกข์ทรมานไป ตาย สี่สิบเก้า ปีก็ต้อง อยู่ทรมานไปจนกว่าจะครบ แปดสิบสอง ปี ไม่อาจที่จะรับบุญรับทานได้ สิ่งที่คนตายต้องการก็คือข้าวน้ำนั่นเอง เอาข้าวใส่กระทงไปตรงสถานที่คนนั้นตายที่ประสบอุบัติเหตุตายนะ แม้แต่ว่า คนที่ประสบอุบัติเหตุตายไปแล้วเนี่ย เรียกหาญาติพี่น้อง เรียก เรียกให้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่างนั้นอย่างนี้ ญาติพี่น้องก็ไม่อาจที่จะช่วยเหลือได้ เพราะว่าเขามองไม่เห็น มันอยู่อีกภพกัน ภพของผี ภพของวิญญาณ ตอนที่อาตมายังไม่ได้บวชเนี่ย ตอนที่อาตมาไปออกกำลังกายที่ วัดโคกสะอาดอย่างเงี้ย อาตมากลับมาบ้านอย่างเงี้ย อาตมาก็จะเห็นพวกวิญญาณเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลย วิญญาณพวกนี้มาจากไหนก็มาจากประสบอุบัติเหตุนี่แหละ ตายก่อนอายุขัย ส่วนมากก็จะเป็นวิญญาณที่ชอบทำบุญทำทานกันทั้งนั้น แต่เขาตายผิดธรรมชาติ วิญญาณพวกนี้ทนทุกข์ทรมานมากเลย จนกว่าจะมีคนที่เป็นเจ้าภาพบวชพระให้ เป็นเจ้าภาพบวชพระให้ แล้วก็ เจริญกรรมฐานให้ แล้วผู้เจริญกรรมฐานก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้ความเป็นโสดาบันนะ ถ้าไม่ได้ความเป็นโสดาบันเขาเรียกว่าจิตมันไม่เสถียร มันก็แก้กรรมให้ไม่ได้ ถึงจะส่งบุญให้ได้ก็ตาม แต่ก็ไม่อาจพ้นวงจรเป็นสัมภเวสีไงโยม ก็ยังเป็นสัมภเวสีอยู่ แต่ ผ่อนหนักมันก็จะกลายเป็นเบาไงโยม ประมาณนี้สรุปแล้ว คนที่ตายด้วยประสบอุบัติเหตุนั้นก็คือตายไปแล้วก็คือเป็นสัมภเวสีนั่นแหละ อืม ประมาณนี้น่าเจริญพร